KS พวกกู KS เคยแพ้แต่กูไม่ท้อเคยล้มแต่ไม่เคยร้องกูไม่เคยท้อกูไม่เคยยอมและพวกกูแค่
ถึง KSOC ทุกท่าน คลิปวิดีโอต่อจากนี้อาจมีภาพเสียง หรือเนื้อหาที่เป็นคำหยาบคาย พฤติกรรมล่อแหลมอาจไม่เหมาะสมกับเด็กและเยาวชน ซึ่งอาจทำให้เกิดวีรกรรมการลอกเลียนแบบได้ เด็กๆ น้องๆ หนูๆ ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ หากผู้ใหญ่แนะนำแล้วไปชมกันเลย
ครับ
โหลครับ
ครับเนี่ย
โอ้โห <laughs> อยู่ไหนครับอยู่ไหนครับอยู่ไหนครับ
อยู่สภาน้องมาขึ้นแก๊ง
เอ้าขึ้นแก๊งเหรอพี่
ใช่ดอลลาร์เมื่อกี้ไง
เอ้าพี่มาเล่นแก๊งเหรอ
พี่ให้น้องๆมันทำอ่ะแต่พี่มาช่วยมันหาคนกันแล้วพี่จะให้ปล่อยให้มันเล่นกันไป
อ่ะเดี๋ยวผมไปหาสภาผมไปหาสภา
มาเดี๋ยวมาเดี๋ยวพี่อยู่สภา
โอเค เซต้าเซต้ามานี่ดิเซต้ามานี่ เอ้าผมว่าอยู่อะไรวะดอลลาร์แล้วมีพี่ซุดเข้ามาไอ้เหี้ยกูว่าละ มาแอบรันมาแอบรันมาแอบรัน ซุดมาแอบรัน มาขึ้นมา ผมว่าละพี่ซุดมาแอบรันแอบรัน ดอลลาร์แก๊งดอลลาร์นะพี่ซุดพี่ซุดดอลลาร์ ตอนแรกผมว่าเอ้ยใช่ป่าวะผมก็ไม่กล้าอันนี้เลย ต้องแชทลั่นเลยวะ
มันบอกให้เตรียมตัว airdrop
ใคร
ผม
มีอยู่สองคนนี่แหละไอ้เหี้ยตอนเนี้ยกูว่า
อ่ะ
<laughs> ต้องดูทรงแล้ว
เอาดิเอาดี เอาดี
<laughs>
แฝงกันนี่ บอสแก๊งใครอะแก๊งดอลลาร์
แก๊งพี่สุดครับพี่สุด
ฮะชุดไหน
พี่สุดอะพี่กูเขาอยู่ SMD เหมือนกัน
อ๋อ เอาดี เอ้ยดิบอสได้รู้จักใครบ้างเนี่ยแบบตัวเบ้งๆอ่ะ
จาก รู้จักพี่มารี พี่สายฟ้าพี่สกอตแล้วก็พี่สุดนี่แหละสามคนเนี่ย รู้จัก ทั้งหมดแหละ ตอนอยู่ MD ไม่ค่อยพูดกับใครอยู่เงียบๆเนี่ย สวัสดีครับพี่
โอ้
สวัสดีครับ
ถามว่าไง
สวัสดีครับพี่ มาแอบขึ้นแก๊งเหรอครับเนี่ย
ใช่ก็เมื่อกี้ไงที่เขาประกาศอ่ะพี่ขึ้นไป
พี่เอาตรงๆผมทำโลให้พี่ชุดทำโลโก้ตั้งนานอะพี่ถุงไม่ยอมตอบผม โคตรเบื่อ
<laughs> แกดองเหรอครับแกดองเหรอครับ
เอาตึงในแง่โหเคสมานี่
เพิ่งเล่น story ไปนะพี่
มานานยังหล่ำ มานานยังเนาะ
ไป ประมาณเดือนกว่าพี่เดือนครึ่งครับ
โอ้ยฟูแล้วทั้งนั้นอะ แล้วที่นู่นไม่
นิดนิดหนึ่งครับพี่นิดหนึ่งครับ อะไรนะครับ
พี่
เสียงพี่กระตุกอ่ะพี่สุด อ้าวกระตุกหมด อะไรวะเนี่ยมากระตุกอะไรตอนนี้น้อง ฮัลโหลพี่ ฮัลโหลโลโล โลโล ทำไมไม่ได้ยินวะเฮีย ฮัลโหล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  ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล D D L ว่ะเฮียเช่ ฮัลโหลพี่ ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล ฮัลโหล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  เสียงเป็นที่อะไรวะ มันมาตุกอะไรตอนนี้เนี่ยน้องโลโลโล เซต้า
พอดีไหม
ฮัลโหลได้ยินแล้วได้ยินแล้ว
หายแล้วหายแล้ว
โอเค ไม่กี่คนนะครับพี่ที่สุด
ห้าคนแต่รอสมทบ
ห้าคนครับ
สมทบอะ
อ๋อ
บึ้มเลย น่าจะทำเหมือนพวกพี่ก่อนแหละ
ได้อยู่ ยังไงครับ
เลี้ยงหมูเลี้ยงงัว airdrop ประชาชน
อ๋อ
เลี้ยงหมูเลี้ยงงัว airdrop ประชาชน
เอาขึ้น แก๊งแล้วมันจะเล่นได้เหรอครับ
สมทบถ้าพร้อมเขาให้เวลา กี่วันไม่รู้อะ
อ๋อคือตอนนี้ขึ้นแก๊งก็ยังเล่นประชาชนได้เหรอครับ
ไม่หมายถึงพวกผมมาขึ้นไอผมไม่ได้แล้วแต่น้องๆที่ยังไม่ได้ขึ้น
อ๋ออุ้ยแต่
เล่นไป
airdrop ประชาชนเขาคุมกันเยอะนะครับ
ใช่ ก็ต้องมีลูก
ตอนนี้น่าจะมีไม้บวกห้ามีมีดกันแล้วผมว่า
อืม แต่ก็ชิวอยู่น่าจะชิว
ได้อีกแล้ว
โอเคได้ยินแล้วพี่
เออไอเอ็งเพิ่งตีแก๊งไหนไปอ่ะ
เพิ่งตีเฮกเตอร์ครับพี่
เมื่อกี้ไงแก๊งที่เราคุยกัน
อ๋อสีกรมไอ้แก๊งจิ้งจอกอะนะ
แก๊งหมาครับหมา
ครับหมาจิ้งจอกไง
หมาป่า
เห็นแล้วเห็นแล้ว
เขามากดผมตอนผมเป็นประชาชนนี่แหละพี่
แล้วชนะปะ
ชนะครับชนะ
โอ้โหตึงเกิน
ก็เหนื่อยอยู่พี่เหนื่อยอยู่ครับ
แก๊งเรามีกี่คนแล้วเนี่ย
20 คนพี่
พี่ไม่ค่อยได้เล่นหรอกช่วงนี้พี่เลิกแล้ว
ไม่
GTA อ่ะพี่มาขึ้นให้น้องก่อนให้น้องมารับคนเดี๋ยวค่อยออกมาจากหัว
อ๋อ
ใช่ใช่ให้น้องมันอยู่กัน
เห็นพี่สกอตมาเล่นนะพี่สกอต
เออ เดี๋ยวพี่จะมาหาป่วนตอนกลางวันเนี่ยแหละเองก็อยู่ปะตอนกลางวันอ่ะ
อ่าอาจอยู่พี่อยู่อาจจะอยู่พี่ไม่แน่เหมือนกันเดี๋ยวมาเล่นได้
เดี๋ยวพี่มาป่วนด้วยไปหาป่วน
ได้ได้ได้พี่ได้เดี๋ยวโทรมาพี่โทรมาเผื่อผมอยู่
ได้ครับได้
หายไปไหนมาเนี่ยพี่หายไปไหน
เมืองหลักเมืองหลักพี่ก็ไม่ได้เล่นไม่ได้เล่นเลย เล่นแต่แล็ก กับแลนอะแล็กกับแลนมีอยู่แค่นั้นตอนเนี้ย
อ๋อแล็ก
เมืองหลักก็ไม่เล่นอะมีอาวุธครบหมดแล้วแต่ไม่เล่น
อยากได้บ้างยังเลยเมืองหลักอาวุธเนี่ยอยากได้บ้างยังเลย
<laughs> ทำไมไม่ขึ้นเมืองหลักวะ มาขนาดเนี้ย
ไม่ไหวพี่ไม่ไหวครับ
ไหวไม่มีไม่ไหวหรอก
ผมมันเหมือนอารมณ์แบบว่ามาลองอะครับพี่ ใช่มาลอง
แล้วเป็นไงดีไหม
ก็ story เทคเตอร์เนี่ย story แรกเลยแล้วก็ การเล่นแบบ
แต่ที่เมืองหลักมันจะเดือดกว่านี้นะมันด่ากันเดือดกว่านี้
ไม่มี loop แบบ อ่าใช่พี่แต่อันนี้ก็โดนหลุดบ้างอะไรบ้างอยู่
ปกติ
แต่ก็ต้องดูพี่
เจอไดมอนเฮดตีกับ SMD ก็งงแล้วแม่งตีกันทั่วอาทิตย์อะ
ไอ้แพทเดี๋ยวพี่มานะ
ฮัลโหล ฮัลโหลฮัลโหลพี่สุด
อะไร
พี่สุดลองถามพี่เคหน่อยดิ
เคไหนอีกอะ
เคเคไง
โอ้อย่าไปเอาเลยมันไม่เล่นหรอก
ไม่ใช่เขาอะเป็นนายกที่นี่
อืมถามว่า
คือเมื่อวานนะผมสอบถามเขาบอกว่าเอาน้องมาสอบได้เลยแต่พอวันนี้ปุ๊บ พี่บูบอกว่ารอวันอาทิตย์ผมก็งง
ก็น่าจะต้องรอแหละถ้างั้นนะใครบอกนะ
ไม่มันอีกคนนึงพูดอีกแบบอีกคนนึงอีกแบบผมใช่ใช่ใช่
ไอ้บูเหรอ บูไหนเนี่ย
บูพิตา
ไหนอยู่ไหนมันอยู่ไหน
นู่นไอเขาอยู่ ticket ไปผม ticket ไปแต่ว่า
อ๋อ
พี่เคบอกว่าสอบได้เลยอีกคนนึงบอกรอวันนี้อาทิตย์
เออเออเดี๋ยวพี่ลองถามไฟฟ้าดู
แต่
เคล่ำเดี๋ยวไว้เจอกันน้อง
ได้ ได้พี่แต่เดี๋ยวผมไปเล่นด้วยเผื่อเมืองหลักไปอะไรเงี้ยแต่ถ้าพี่มาตอนบ่ายบอกผมได้เผื่อผมอยู่
ได้ครับได้ครับกิน ได้ได้
อย่าเพิ่งมาสะกิดเด้อ
ไม่มีครับไม่มีไม่มี
โอ้
อ๋อ
ถ้ารู้ว่าเป็นแก๊งพี่ซุดก็เดี๋ยวรู้อะไรเงี้ย
แก๊งขึ้น แก๊งขึ้นไปห้าคนใครจะมาสะกิด
<laughs>
ไม่ถ้ารู้ว่าเป็นแก๊งพี่ซุดเดี๋ยวก็
เฮีย
มีอะไรก็คุยได้ครับ
เออเนี่ยแพทมีอะไรก็ปรึกษาพี่ก็ได้เลยพี่ลำ
นั่นแหละ ถ้ามีอาวุธอะค่อยค่อยตามที่เหมือนพี่ถุงบอกเลย
คืออย่างอ๋อโอเคได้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 แต่ก็ตอนนี้ก็นั่นแหละ
ได้ค่อยว่ากัน
มีอะไรช่วยได้ครับช่วยได้บอกได้ครับ
ได้ได้ได้
ได้
นิดหน่อยหน่อยได้
มีอะไรปรึกษากระหล่ำได้เลยนะพวกกันทั้งนั้น
เพราะว่าผมว่าจะไปเอาสีเดิมกลับคืนมาก่อน
ได้
รอ
สีอะไรสีกรมอะ
ครับได้
ไม่ใช่พี่
สีขาวกูบอกให้เหนื่อยนะสีขาวอะ
เขารู้อยู่
เหนื่อยอะเหนื่อยจริง
ไม่เหนื่อยโอ้อะตอนผมอยู่ฮิโรชิถามทุกมีทุกวันผมเรียกมาที่แลนด์อะผมไล่ออกหมดอะ แต่
แต่ตอนนี้มึงไม่ใช่แล้วไง
ก็ใช่ไงพี่
ตอนนี้ไปแล้วตอนนี้ไปไกลแล้วตอนนี้
เดี๋ยวผมจะทำให้ดอลลาร์เป็นอย่างนั้น
<laughs> ใครจะมาตีกูก็มาอุ้มว่ะมือเปล่าอะ
<laughs>
อุ้มไปว่ะ
อืม เอ็นปากมาโคพอแค่นั้น
ต่อยเอาต่อยได้อยู่
มาสิ
เดี๋ยวผมต้องไป airdrop เดี๋ยวพี่
โอเคครับน้องเดี๋ยวไว้เจอกันหล่ำ
ได้ได้